Love me love yourself รักฉันก็ต้องรักตัวเองด้วย Podcast ที่จะทำให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เข้าใจและรักตัวเองมากขึ้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ กลับมาพบกับ Podcast
Love me love yourself ค่ะ
วันนี้ก็ตอนที่แปดแล้วนะครับ
ใช่
อ่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกัน
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องความฝันของเขา ความฝันของคุณ แล้วก็ความฝันของเรา ว่าเรามีวิธีการแชร์ความฝันร่วมกันยังไงบ้าง
อืม
อืม เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลย
อ่ะ โอเค ต้องเทียบก่อนว่าก่อนหน้าเนี้ย คุณน่ะมีความฝันที่ชัดเจนอยู่แล้วไหม
อืม
หรือเขามีความฝันที่ชัดเจนอยู่แล้วไหม แล้วการที่เราแบบแต่งงานกันอ่ะ มันทำให้ความฝันของใครคนใดคนหนึ่ง
เปลี่ยนไปหรือเปล่า
เปลี่ยนไปหรือเปล่า อะไรแบบนี้
อืม
อืม อ่ะ เริ่มที่คุณก่อน
อืมก่อนคบกัน
อืม ก่อนคบกันเป็นยังไงแบบความฝัน
เขาก็รู้สึกว่าเขาก็มีความฝันแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันเหมือนมัน
อืม
มัน เรามีแหละ แต่เรายังไม่รู้ว่าเส้นทางที่จะไปถึงมัน มันยังไงปะ หรือว่ายังไง
คือเราก็แค่คิดเหมือนประมาณว่าเส้นทางมันก็คงเป็นแบบนี้แหละแบบถ่ายรูปต่อไปแต่ว่าไอ้ตัวโกของเราอะมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ว่าเราจะไปถึงไหน
อืม อืมอืม
อืมแล้วเราจะไปถึงได้จริงๆหรออะไรเงี้ย
อ๋อ โอเค
อืมแล้วของคุณนะครับ
ก็อย่างที่บอกเขาอะ คือเราเคยพูดไปแล้วใน episode เรื่อง Deep Conversation ว่าไม่ค่อยชอบได้แชร์ความฝันขนาดนั้น
อืม
คือแต่ก็ แต่ก็คือสามารถบอกได้ว่าเขาอะไม่ได้มีความฝันที่เป็นรูป เป็นรูปธรรมว่ามันจะต้องเป็นอาชีพนั้น อาชีพนี้ หรือต้องไปอยู่ตรงไหนเป็นพิเศษ หรืออนาคตจะต้องไปย้ายถิ่นฐานไปเมืองนอก หรือเราจะต้องไปอยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ได้คิดขนาดนั้น แต่คือมันคล้ายๆกับว่าเราได้ใช้ศักยภาพของเราอะ
อืม
ให้เต็มที่ แล้วมันก็ให้ผลตอบแทนที่เหมาะสม และเรียกว่าอะไรเดียสร้างคุณค่าให้ตัวเรา
อืม
เออ คือแบบเรารู้สึกทำแล้วเรา มันมีความหมาย มันแบบ มันมี impact บางอย่างเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย
ซึ่ง Impact อันนี้หมายถึงว่าก็คือส่งต่อถึงสังคมด้วย
ใช่ ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่นะ เขาว่ามันแบบแค่เล็กๆน้อยๆ
อืม
มันก็โอเคแล้ว แบบที่เขาพยายามจัดงานอีเวนต์มาก่อนหน้าเนี่ย มันก็ มันก็โอเคแล้วสำหรับเขา
อืม
อืม แต่คือมันอาจจะยังไม่ได้ถึง timing ที่เราจะสร้าง impact เบอร์ใหญ่มากไง เขาก็แค่แบบทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็รอวันที่มันจะแบบถึงวันนั้นอะไรแบบนั้น
อืม
อันนี้ในความคิดเขานะ ก็คือเพราะฉะนั้นความฝันเขามันก็เลยไม่ได้เป็นรูปธรรมขนาดนั้น
อืม
อืม และทีนี้ความฝันของเรา
ครับก็คือคบกันแล้วหรือยังไง
เออ
พอมาคบกันปั๊บเรามีความฝันร่วมกันไหมหรือว่าความฝันของเราเปลี่ยนไปหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ ด้วย ก็คือทั้งเรามีความฝันร่วมกันยังไงบ้าง แล้วก็ความฝันของคุณเปลี่ยนไปไหม
อืม
แล้วความฝันของเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อืม
อะไรแบบนี้ อ่ะ งั้นเริ่มที่ความฝันของคุณก่อน
ความฝันของเขาเหรอ
อืม
มันก็เหมือนเดิมแหละแต่ว่าแค่พอคบกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนคุณมาผลักให้เขา
ตกเหวล้อเล่น
ไม่ใช่ตกเหว <laughs> มาผลักให้เขารู้สึกว่าเขามีโกลที่ชัดเจนขึ้น
ก็คือเหมือน เหมือนมันดูมีรูปธรรม
จากที่มันดูเออจากที่มันดูลอยๆอยู่เออรู้แหละว่าถ่ายรูปแหละแต่ว่าโกมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยพอมาคบกับคุณแล้วเหมือนคุณช่วยเชฟมันอะ
แอบสแตรกหน่อย อืมอืม โอ้ ดีใจนะคะเนี่ย <laughs> อ๋อ โอเค แต่ก็คือแปลว่าปลายทางมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไป
อืม
เรารู้สึกว่ามีความกดดันไหม แบบก่อนหน้าเนี้ยที่เราจะแบบ คอมมิตเมนต์แต่งงานกันขนาดเนี้ย แบบรู้สึกไหมว่าแบบ มันกังวลไหมว่ามันจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น หรือว่ามันจะเป็นยังไงแบบเราจะยังได้ถ่ายรูปต่อไปไหม เราจะต้องกลับไปทำงานประจำหรือเปล่า ถ้าเราสร้างครอบครัวอะไรเงี้ย เคยแบบมีความกลัวบ้างไหม
มันก็ไม่กลัวนะเพราะว่าแบบก็จริงๆก็คือเราเราก็คุยกันอยู่ตลอด
อืมอืม
เรื่องเออเรื่องที่ว่าแบบแต่ถ้าแต่งแล้วเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
อ่าโอเค
มันก็มันก็เกิดการคุยแบบ deep conversation กันไปแล้วไง
แต่แต่ก็คือไม่ได้กลัว แล้วก่อนคุยอ่ะ ไม่เราต้องแบ็กกลับไปก่อนคุย
แบ็กกลับไปก่อนคุย
เออ แบบก่อนคุยกันแบบ จริงจังหรืออะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบได้มีความ กลัวไหม หรือแบบ เออ อย่าง ที่เคยคุยกันตอนแรกๆ ตอนนู้นเลยแบบ ถ้าแต่งงานต้อง ต้องกลับไปทำงานประจำหรือเปล่าอะไรเงี้ย แบบที่ที่บ้านเราเป็นห่วง
อืม
ก็คือที่บ้านเราทั้งสองคนเป็นห่วงว่า เออ ใครคนใดคนหนึ่งต้องกลับไปทำงานประจำหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
อืม
แบบ กลัวไหมแบบ
เขาก็ไม่กลัวนะคือเขาแค่รู้สึกว่า ก็ถ้าเกิดจะจำเป็นต้องทำงานประจำจริงๆก็ทำได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งความฝันเราไง
แต่ความฝันมัน ก็ไม่ได้ทิ้ง
ใช่คือก็เราก็ยังถ่ายรูปได้ไง
ก็คือก็คงถ่ายรูป
แต่ว่าถ่ายน้อยลงถูกปะมันไม่มีเวลาว่างแบบนั้น
ต่อไป อืม
เออ
แล้วก่อนหน้าเนี้ยไม่ คือเขาว่ามันต้องแบบลงลึกกว่านั้นนิดนึง เพราะว่าคุณอ่ะดันมีความฝันที่ชัดเจนของเขาใช่ปะ
อ่ะ
เขาก็เลยคิดว่า เออ ท่านผู้ฟังก็อาจจะอยากรู้ว่า แล้วการเอาความฝันมาทำเป็นงานอ่ะ
อ่ะ
คือคุณชอบถ่ายรูปแน่ๆแหละ แต่ว่าการที่เรา ถ่ายรูป แล้วเอามาทำให้มันเป็นงานอ่ะ
อืม
รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปไหม หรือเคยฝันไหมว่าความฝันคือการได้เงินจากการถ่ายรูป หรือแค่แบบ อ่ะ อาจจะมีชื่อเสียงในการถ่ายรูป
ความฝันเนาะ
หรืออะไรแบบเนี้ย
คือจริงๆความฝันมันอารมณ์ประมาณว่าอยากมีชื่อเสียงจากการถ่ายรูปมากกว่า เออคือเราก็ไม่ได้อยากรู้สึกว่าเออเราต้องได้เงินจากมัน
อืม อืม
เออแต่พอเอามันมาทำเป็นงานจริง
เออ เป็นไง
ๆมันก็กลายเป็นว่าสิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราทำได้แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่า งานมันก็คือถ่ายรูปมันก็ไม่ได้สนุก
เท่าไหร่ในบางงาน
ไม่ได้สนุกเท่าไหร่ในบางงานใช่แต่ว่า มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาพอเป็นงานมันก็จะเพิ่มความเครียดเข้ามามันเลยไม่สนุก
อืม เหมือนเพิ่มความกดดันแต่จริงๆเราก็โอเคกับผลงานนะ
อืม
เหมือนเราก็ enjoy ที่เราจะแบบดูผลงานของเราตอนที่เราถ่ายเสร็จไหม
อืม ก็ใช่
คือไม่ได้เรียก เรียกได้ว่าไม่ได้ไม่ชอบซะทีเดียว เพราะว่าบางคนเพื่อนเราอ่ะ ก็คือ ไม่รับงานถ่ายภาพเป็นงาน
อืม
เลย ก็คือจะรับแต่งานวิดีโอ เออ ก็คือเพื่อนเราบางคนก็คือไม่ได้เอาสิ่งที่ชอบมาเป็นงานเลย
อืม
เพราะฉะนั้นแบบแต่คุณน่ะ ก็คือไม่ได้ขนาดนั้นถูกไหม ไม่ได้สุดโต่งขนาดนั้นว่า
ไม่ได้สุดโต่ง
ไม่ได้อยากเอางานถ่ายรูปมาเป็นงาน ไม่ได้เอาการถ่ายรูปมาเป็นงานปะ
ยังไงนะ
หมายความว่า
<laughs> ทำไมงง
คุณก็ยังโอเคกับการที่จะเอาการถ่ายรูปอะ มาทำให้มันเป็นงานปะ
อืม ใช่ ก็ยังโอเคอยู่คือเรารู้สึกว่าคือเราก็ยังสามารถมีตัวตนในภาพของเราได้อยู่อะ
อืม ก็คือใส่
เวลาเราถ่ายงาน
ใส่ เขาเรียกว่าอะไร ใส่ความเป็นตัวเราหรือมุมมองโทนภาพของเราลงไปในงาน
อืม
ก็คือให้เหมือนลูกค้าชอบในตัวผลงานของเรา
อืม
เลย ก็คือเราไม่ได้ว่า เฮ้ย จะต้องถ่ายแบบเหมือนคนอื่น หรือว่าเป็นแบบที่แบบ แมสแมส เราก็คือจะเป็นแนวแบบ ยูนิคนิดนึงเนาะ มีมุมมองหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม นั่นแหละครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่าก็โอเค
ก็โอเค
ก็คือก็รู้สึกโอเคขึ้น แล้วก็ยังแฮปปี้อยู่
happy อยู่ครับ อืม
โอเค งั้นกลับมาที่ความฝันเขา เขา เขาก็คิดว่าเขาสามารถ ช่วยเติมเต็มคุณได้ละกัน
อืม
และเขาก็สามารถทำในสิ่งที่มันยังคงเป็นความฝันเขาอยู่ได้ อ่า เราอาจจะสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือสร้าง
อือฮึ
impact อะไรสักอย่างนึง แต่ มันก็สามารถทำผ่านงานของเราได้
อืม
อ่ะ อันเนี้ยในมุมมองเขานะ คือมันเป็นเหมือนแบบ ภาพกว้างๆที่เขาคิดไว้ก็คือ เราสร้างความแตกต่างให้งานเรา
อ่ะ
เออ แล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่คุณมีความฝันที่มันชัดเจนหรือมีความชอบที่ชัดเจนขนาดเนี้ย เขาก็อยากจะแบบสนับสนุน support มันก็เลยเหมือนกลายมาเป็นความฝันของเราไง
อืม
อันเนี้ยในมุมเขานะ
อืม
เออ ในมุมเขาเขาก็เลยมองว่า อ่ะ การที่เราทำบริษัทหรือการที่เราแบบทำงานถ่ายภาพจริงจัง แบบเนี้ย มัน ก็เลยเหมือนเป็นแบบ life goal หนึ่งอะแต่คือเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็น house ที่ใหญ่โตหรืออะไรขนาดนั้นนะ
อืม
อืมแต่คือเราแค่แบบทำในสิ่งที่ชอบในทุกๆวันให้มีความสุขอะที่เรายังสามารถ balance มันได้อะก็คือถือว่าโอเค
อืม
อันนี้คือถือว่าเป็นความฝันของเราไหม
เป็นดิ
อ่ะอันนี้ในด้านการงาน
อ่า
แล้วในด้าน ในด้านชีวิต
อืม
หรือว่าในด้านความ ความรักแบบครอบครัว
อืม
หรือ ในมิติอื่นๆคุณมองว่าไง แบบความฝันของคุณในเรื่องของครอบครัว
อืม
ก่อนเลย ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะคบกันคุณคิดยังไงเรื่องการมีครอบครัว
ก็คิดว่าการแต่งงาน
อืม
มันก็เป็นเรื่องปกติที่ว่าแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ต้องมีลูกมีอะไรอย่างนี้
อืม
เป็นเรื่องปกติ
ก็คือ แต่ก่อนก็แค่รู้สึกว่า ก็คงต้องแต่งงานวันนึง
อืม
แล้วก็มีลูก
อืม แล้วก็ใช้ชีวิตแบบปกติอะ <laughs> เหมือนแบบคนทั่วไปอะ
คนทั่วไปยังไงอะเราก็เป็นคนทั่วไปปะ
เออก็ก็คือแบบหมายถึงว่าคนส่วนใหญ่ก็แต่งงานมีลูกกันก็ใช้ชีวิตกันต่อไปเรื่อยๆก็
แต่หมายถึงว่าแต่งงานมีลูก ก็รักกันสร้างครอบครัว
วนลูปก็ไปดูแลลูกสร้างครอบครัว อืม
อืมอ้าวแล้วแล้วมันต่างกับตอนคบกันยังไง
ก็พอมาคบกันแล้วคุยกันแล้วแล้วเขารู้สึกว่า จริงๆเราไม่ต้องมีลูกก็ได้
ทำไมอ่ะเนี่ยอันเนี้ยเขางงมาก คือเขาอ่ะเคยเคยคุยกับคุณแล้ว
อืม
ตอนที่เราดีกันว่าทำไม ก็ก็คือพอเข้าใจแต่ว่าคนดูก็อาจจะงงว่า แล้วทำไมการคบกันถึง ทำให้คุณแบบรู้สึกว่าไม่อยากมีลูก อืม
<laughs> หมายถึงว่า
หมายถึงพอมาคบกัน
เป็นเป็นเพ่อคุณเงี้ยเหรอ
เออพอมาคบกันแล้วแบบอุ้ยฉันอยากสร้างทายาทกับเธอหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่
ไม่แล้วมันทำไมแบบทำไมถึงรู้สึกว่าไม่ต้องมีลูกก็ได้แบบ
ก็แค่รู้สึกว่าอยู่กันสองคนอย่างนี้มันก็มีความสุขมาก เพียงพอแล้วอะ
อืมไม่เราไม่คิดว่าลูกจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น
เออ จะทำให้รู้สึกว่า เหนื่อยและสูญเสียตัวตนมากกว่า
ณตอนนี้
อืม
คือในอนาคตแปลว่าคุณก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ไหม หรือว่าตอนนี้ยังไม่เปลี่ยน
ก็ยังไม่เปลี่ยน
ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยน
อืม
โอเค
แล้วคุณนะ
ของเขาเหรอ มันก็กึ่งๆนะ คือ เขาอะ
พอดูไอจีเด็กๆแล้วอยากมีลูก
เขาอะ ก็คืออย่างที่เคยบอกไปแล้วอะเขาชอบเล่น Pinterest ใช่ไหมแล้วเขาก็จะเซฟรูป ครอบครัว Family แม่จูงลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นประจำอยู่แล้วแล้วคือพอเห็นของอะไรเด็กๆหรือเห็นเด็กอะเขาก็จะชอบมากเพราะเขารักเด็ก
รักเด็กที่น่ารัก
เออ รักเด็กที่น่ารัก หมายความว่าไม่ชอบเด็กที่แบบกรี๊ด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 อะไรอย่างเงี้ย
อืมซึ่งในช่วงชีวิตหนึ่งของเด็กมันก็ต้องมีแบบนั้นอยู่แล้ว
มันก็ต้องมีบ้างแล้วเราก็ไม่รู้ว่าลูกเราอ่ะจะกรี๊ดไหมไง
อืม
อืม เขาก็เลยรู้สึกว่า อ่ะ เขารักเด็กเป็นทุนเดิมก่อนหน้าเนี้ย เขาก็คิดว่าการแต่งงานมันคงต้องแบบ มีลูกแหละ
อืม
เออ มันจะดูเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อะไรแบบนี้ แต่พอโตขึ้น ไม่ใช่เพราะแค่คบกับคุณนะ เพราะพอโตขึ้นเขาได้ develop ความคิดอะไรต่างๆแล้วอะ มันทำให้เขาอะรู้สึกว่า ครอบครัว ก็คือเรามีอยู่แล้วไง ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ครอบครัวของเรา
อืม
ที่มารวมกัน ก็คือครอบครัวเราแล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิดการที่เราจะต้องมีลูกเพื่อสร้างครอบครัว ส่วนหนึ่งเขามองว่ามันเป็น เป็นบ่วงอะ
อืม
เป็นห่วงที่มันจะแบบ ห่วงต่อๆกันไปเรื่อยๆ เขาห่วงลูกเขา แม่เขาที่เป็นยายห่วงหลาน
ห่วงหลาน
ยายเขาที่เป็นทวดห่วงเหลน อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่า
เป็นสเต็ปไป
มันเป็นสเต็ปที่ไม่มีวันจบสิ้น แล้วบางทีมันก็สร้างความทุกข์ได้เหมือนกันอะไรแบบเนี้ย
อืม
อ่ะ อันนั้นก็เป็นประมาณนึง แล้วก็อีกประโยคนึงที่เขาอะชอบมากๆตอนที่เขาถามคุณว่าทำไมคุณถึงไม่อยากมีลูก ก็คือเขาฟังแล้วเขาก็รู้สึกแบบ
ประโยคไหน
อุ๊ย นี่นึกแล้วน้ำตาจะไหล
จริงเหรอ
จริงก็ที่เขาตอบ
ประโยคไหนเนี่ย
ที่เขาถามคุณแล้วคุณก็ตอบไปว่า ก็ไม่ต้องมีลูกก็ได้ปะ
อ่ะ
ก็มันมีอย่างอื่นให้ทำในชีวิตหรือในโลกนี้อีกเยอะมากที่เราจะได้ทำด้วยกัน
อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่า เออ มัน มันเหมือนมันเป็นการโฟกัสที่แบบ ความสุขของเราอะ เออ แต่คือถ้าลูกในอนาคตมาดูไม่ต้องเสียใจนะ วันนั้นเราอาจจะอยากเปลี่ยนความคิดอยากสร้างครอบครัวหรืออยากดูแลสิ่งมีชีวิต อีกชีวิตหนึ่งขึ้นมาหรืออยากสร้างพลเมืองที่ดีขึ้นมา
อืม
อืม ก็ ก็ลูกเราในอนาคตไม่ต้องเสียใจนะคะ ประมาณนี้ แต่คือเหมือนตอนนี้เรา enjoy กับการ เป็นตัวตนของเราอะ เออประมาณนั้น
อืม
ทีเนี้ยเขามีอีกเรื่องนึงที่จะแชร์ว่า เออ เพราะฉะนั้นพอเราคิดตรงกันความฝันของเรามันก็เลยไม่ค่อยได้ต่างออกไปมาก
อืม
ทีนี้ บางอย่างที่มันแบบมันมีโอกาสเข้ามาแบบเมื่อเหตุการณ์เร็วๆเนี้ย
อืม
มันก็มีโอกาส opportunity ดีๆเข้ามาในชีวิต
อืม
เขา แบบมีคน offer งานที่แบบน่าสนใจมากเข้ามาอะไรแบบเนี้ย
อืมซึ่งก็ต้องกลับไปทำงานประจำ
ซึ่งเขาอยากให้เรากลับไปทำงานประจำ
อืม
อืม คุณซึ่งเป็นสามีอ่ะ คุณคิดยังไง
สามีที่มีธุรกิจร่วมกันอยู่
ใช่ ที่เราทำร่วมกันอยู่เป็นธุรกิจเป็น business
คือเขาอะคิดว่า คือถ้าเกิดถ้าเกิดขาดคุณไปบริษัทแบบขาดคุณไปแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ
อืม
บริษัทมันก็จะอยู่ไม่ได้หรอกเพราะ
อารมณ์หยุดชะงัก
เออมันก็คงหยุดชะงักงานมันก็จะกลายเป็นงานที่แบบ งานทั่วไปที่เขารับเหมือนฟรีแลนซ์นั่นแหละ
อืม
เออคือมันก็ยังอยู่ได้
แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดี
แต่มันจะไม่ได้โตไม่ได้เติบโตขึ้นไปอืม
อืม โอเค
แล้วเขาก็คิดว่าแต่เขาก็ไม่ได้ห้ามว่าคุณจะทำงานประจำหรือไม่ทำ
หรือ ก็คือให้เขาตัดสินใจเอง
อืม เพราะว่าตอนนั้นคุณแบบดูแบบโอ้ดีใจแบบว่ามีคนเห็นใน
ไม่ก็เราดีใจที่มีคนเห็นในศักยภาพเราเฉยๆอะไรอย่างงี้
อืม
แต่สำหรับเขาอะ เขาก็นั่นแหละอย่างที่บอกเขาดีใจที่มีคนแบบ เห็นศักยภาพเราแล้วอยากชวนเราไปทำงานใช่ปะ แต่เขาคำตอบของเขาอะ เขาว่ามันเปลี่ยนไปชัดมาก คือตอนที่ไปคุยหรืออะไรเงี้ย เขา คำตอบมันเปลี่ยนไปอะ คือถ้าเขาเทียบกับตอนที่เขา ก่อนหน้าที่เขาจะคบกับคุณอะ ก่อนหน้าเนี่ย เขาก็คง say yes แบบไม่คิดอะไรเลย แบบหูมันเป็นโอกาสที่ดีมาก ฉันจะได้พุ่งพุ่งพุ่งไปข้างหน้าแบบ โอกาสมันมาแล้ว แบบเราจะเติบโตแบบก้าวกระโดด นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็คงแบบดี ในมุมมองเขานะ แต่คือพอมาคบกับคุณแล้วมันเป็นความ เขาเรียกว่า
มังเป็ง
แต่คือพอมาคบกับคุณแล้วมันเป็นครอบครัวมากขึ้น มันเป็นแบบไม่ใช่แค่ฉัน แต่มันคือแบบ เธอด้วย มันคือคุณด้วย มันแบบมันคือเรา
อืม
เขาก็คำตอบเขาก็เปลี่ยนไป เขาก็แบบ เดี๋ยวหนูต้องคิดก่อนนะคะ แบบเราก็มีบริษัทและมีสามีที่เราต้องแบบต้องคุย
อืม
ร่วมกันอะไรเงี้ยในการวางแผนชีวิต มันก็เปลี่ยนไปแบบ อืม ในมุมมองเขา เออ มันก็เลยรู้สึกว่า เออ การที่เราจะ <laughs> จะไปด้วยกันได้อะ <laughs> จะไปด้วยกันได้อะ มันต้อง มันต้องคุยกัน
อืม
อืม เพราะว่าการทำงานในบริษัทหรืออะไรเงี้ยสำหรับเขามันก็ไม่ใช่ life goal ด้วยไง
อืม
แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้
อืม
อืม
แล้วก็คิดว่าน่าสนุกด้วยถูกปะ
ก็คิดว่าน่าสนุกด้วยแบบ
อืม
อืม มันน่าจะเต็มที่มากอะไรแบบเนี้ย แต่คือพอ พอมาทำตรงเนี้ย มันก็ดูเป็นตัวเองมากกว่าแหละ อืม เขาก็บอก พี่เขาไปตรงๆว่าเราก็ดูเป็นตัวเองมากกว่าในที่ตรงนี้ของเราอะไรแบบเนี้ย อืม
อืม
ประมาณนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากชวนคุณมาสรุปว่าหลังจากที่เราแชร์ประสบการณ์เนี่ย ความฝันของคุณของเขาและของเราอ่ะ เรา มีข้อสรุปอะไรนะ ที่เป็น solid อ่ะสำหรับใครบางคนที่กำลังดูอยู่แล้ว รู้สึกว่าการที่จะต้องไปแชร์ชีวิตร่วมกับใครคนหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่
อืมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงความคิดความฝัน
เออเพราะเราไม่รู้ว่า เขาจะมีความฝันอะไรไหม เขาอยากทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เราต้องวางแผนร่วมกันขนาดไหน เราควรเตรียมการยังไงในการที่แบบ เราจะสร้างครอบครัวหรือแบบใช้ชีวิตร่วมกันแล้วจริงๆจังๆอ่ะ
อืม เขาว่านะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าคนสองคนที่รักกัน
อืม
แล้ว เขาก็ต้องต้องสื่อสารกันแหละเหมือนแบบไป deep conversation กันแหละว่าความฝันอะมันคืออะไรของคุณคืออะไรของเขาคืออะไรแล้วเราจะ
อืม
support กันได้ยังไง
เรียกได้ว่าถ้ารักกันมากพออะ
อืม
เราจะไม่อยากให้อีกฝ่ายต้องสละความฝันปะ
อืม
อันเนี้ยสำหรับเขานะ เขารู้สึกว่า ถ้าเรารักใครคนใดคนหนึ่งมากพอ เราจะไม่อยากให้เขาแบบ
ละทิ้งความฝัน
ละทิ้งความฝัน เพราะเรารู้สึกว่ามันมีความหมายต่อตัวตนต่อบุคคลคนหนึ่งมากอะไรแบบเนี้ย
อืมสิ่งนั้นเนี่ย
อืม ซึ่งจริงเหรอ <laughs> เออ นั่นแหละ เขาก็เลยคิดว่าถ้ารักกันมากพอก็คือควรคุยกัน
อืม
อืม อันนั้นน่ะคือการวางแผนที่สำคัญที่สุดเลยนะ
อืม
ในการที่จะแบบตกลงปรงใจแต่งงานกัน
อืม
อืม เพราะว่ามันก็แต่งงานมันเป็นเรื่องใหญ่ไง ถ้าแต่งแบบแต่งจริงจังอ่ะ เออ
มันมีแต่งแบบไม่จริงจัง
อ้าว ก็แต่งแบบไม่จริงจังก็คือแค่แบบสเตย์ด้วยกันหรือ move in อยู่ด้วยกันไง แบบ
อืมอืม
แค่แบบ live ด้วยกัน อะไรแบบนี้ แต่คือพอแต่งงานมันก็มีความจริงจังขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
อืม ครับ
อืม เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปก็คือควรคุยกัน communicate กัน แล้วก็บอกสิ่งที่ตัวเองต้องการออกไป แบบ
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบเราวางแผนว่าเราจะอยู่ที่นี่ หรือคุณสมมุติคุณไม่ได้เป็นคนกรุงเทพอยู่แล้ว
อืม
คุณก็คิดอยู่แต่ของคุณว่าคุณจะต้องกลับไปอยู่ที่บ้าน
อยู่ต่างจังหวัดอ่ะแฟนต้องมาอยู่ด้วย
เออ แต่เขาซึ่งเป็นคนกรุงเทพ เขาก็แบบ เขาก็คิดอยู่แต่ว่าเขาจะต้องอยู่บ้าน
อืม
มันก็เลยเหมือนแบบไม่ตรงกันสักที คือผู้ชายคิดอาจจะคิดแน่ๆว่ายังไงก็ต้องแต่งกับเธอ แล้วเธอก็ต้องไปอยู่บ้านฉัน แต่ผู้หญิงอ่ะอาจจะไม่เคยคิดสิ่งนั้นเลย
แต่ไม่เคย
อยู่ในหัวด้วยซ้ำว่าการที่ชีวิตฉันซึ่งเป็นคนเมืองจะต้องไปอยู่ต่างจังหวัดจะเป็นยังไง
อืม อืม
หรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ แบบตลอดมันจะเป็นยังไงอ่ะเออ
อืม
เพราะฉะนั้นมันแบบมันควรคุยกัน
อืม
เพื่อหาตรงกลาง
ใช่แล้ว
ซึ่งถ้าเกิดคุยกันแล้วมันไปได้ด้วยดีมันก็ดี
อืม
แต่ถ้ามันไป แล้วมันไม่ค่อย work อะ เรามีคำแนะนำปะ
คุยไปแล้วมันไม่ work
ไม่ เรา เราก็เคยมีประสบการณ์มีแฟนกันมาก่อนหน้านี้ แบบคุณคิดยังไงแบบ ถ้ามันไม่ work เราควรจะพูดกับแฟนยังไงไหมแบบ เขา เขาตอบก็ได้
เออเขาว่ามันยากนะ
ถ้ารู้สึกไม่ work อะ หรือถ้ามันไม่คลิกอะ สิ่งที่ยากที่สุดคือการยอมรับว่ามันไม่คลิกเว้ย มันคือข้อเดียวเลย ไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งนั้นเลย
อืม
แค่ยอมรับว่ามันไม่ใช่
อืม
เพราะว่าถ้ามันใช่หรือว่าถ้ามันแบบ มันรักกันมากพอ life will find a way เว้ย แบบ love ก็ will find a way เหมือนกัน มันจะหาทางที่จะได้อยู่ด้วยกันเอง
อืม
แต่ถ้าเกิดคุยแล้วก็ไม่ลงตัวสักทีนู่นนี่นั่นแบบ จะยังไง จะยังไง ก็คือเราต้องยอมรับความจริงว่ามันอาจจะไม่ใช่
อืม
มันอาจจะไม่ใช่ healthy relationship แล้วก็ได้
อืม
ประมาณนี้ ถ้าเกิดใครคนใดคนหนึ่งต้องการทำตามสิ่งที่ตัวเองอยากทำเท่านั้นน่ะ อืม
สุดยอดเลย
ประมาณนี้ อันนี้คือความคิดเขานะ เพราะจากที่เขาแบบให้คำปรึกษาเพื่อน
อ่า
เขารู้สึกว่า
ไม่ใช่ชีวิตจริงใช่ไหม
<laughs> เขารู้สึกว่าการยอมรับความจริงยากที่สุด
อืมก็จริง
การยอมรับความจริงว่าคนคนนี้ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว
อืม
แล้วเราก็อาจจะแค่รอวันหรือว่ารอเวลาที่จะต้องแยกจากกัน โอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ episode นี้นะคะ
ครับ
เป็นการมาแชร์แบบเรื่องราว deep ๆของการเตรียมความพร้อมในการใช้ชีวิตคู่
อืมความฝัน
ซึ่งดูเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนสมัยนี้
อืม
คนยุคนี้ คนรุ่นเรา อืม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
กด
subscribe แล้วก็อย่าลืม
เปิดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
อืมครับสำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบายค่ะ